สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ EBI♥SHIGOTO ในซีรีส์ทำงานให้ work ซีรีส์ที่นำเรื่องเกี่ยวกับการทำงาน วิธีการ เคล็ดลับ แนวคิดมาบอกต่อกันนะคะสำหรับวันนี้ยังคงยึดโยงอยู่กับหนังสือที่ชื่อว่าสกิดใจหัวหน้างานโดยอาจารย์ไพศาลเตมีแห่ง เอช อาร์ Center นะคะ เป็นตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เปลี่ยนการตำหนิเป็นการสอนแนะ การตำหนิมีข้อเสียหลายประการจึงไม่มีใครชอบการตำหนิ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องจริงก็ตาม เพื่อให้เห็นว่าหัวหน้าไม่ควรใช้วิธีการตำหนิลูกน้อง เพราะวิธีการอาจจะก่อผลกระทบในวงกว้างได้นะครับ เวลาลูกน้องถูกตำหนิก็จะรู้สึกเสียหน้า จึงมักทำสิ่งที่ไม่มีใครชอบนั่นก็คือการแก้ตัว ซึ่งเป็นกลไกในการปกป้องตัวเอง ทำให้การแก้ไขปรับปรุงพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องก็จะยากขึ้นไปอีก หรือบางคนเมื่อถูกตำหนิไม่ได้รู้สึกเสียหน้า แต่รู้สึกเสียใจ มีความรู้สึกไม่ค่อยดีกับตนเอง negative บางคนถูกตำหนิมากๆ ก็เสียความมั่นใจในตัวเองไปเลยก็มี พอรู้สึกเสียหน้าหรือเสียใจเรื่องมันไม่ได้หยุดแค่นั้นสิครับ กลายเป็นว่าเขาเลยพลอยน้อยใจ หรือโกรธ เลยไม่ค่อยพูดค่อยคุย ไม่ไว้ใจหัวหน้า บางคนไปกันใหญ่นอกจากตัวเองจะไม่ชอบหัวหน้าอยู่แล้ว แล้วยังมีพฤติกรรมหาพวก ทำให้คนอื่นไม่ชอบหัวหน้าตามไปด้วย ในเมื่อการตำหนิมีข้อเสียหลายประการแบบนี้ ทำไมหัวหน้าหลายคนจึงเลือกใช้วิธีการนี้ แทนที่จะใช้วิธีอื่นล่ะครับ ที่จริงมีวิธีการอื่นที่ได้ผลดีและคนชอบกว่า นั่นก็คือการสอนแนะ ซึ่งมีประโยชน์หลายอย่างครับ เพราะการสอนแนะลูกน้อง ถือว่าเป็นการที่เป็นหน้าที่ของหัวหน้าอยู่แล้ว ใครจะมาห้ามไม่ให้หัวหน้าสอนแนะลูกน้องไม่มีหรอกครับ มีแต่สนับสนุนหัวหน้าที่ไม่สอนลูกน้องเท่ากับไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์แบบ ดังนั้นเห็นอะไรไม่ถูกไม่ควรก็ต้องสอนครับ ในแง่การเปิดรับฟังเมื่อถูกสอน ลูกน้องจะเปิดใจรับฟังได้ง่ายกว่าการตำหนิ ซึ่งหมายถึงโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมก็จะมีมากขึ้นด้วย แต่ผมไม่ได้หมายความว่าสอนแล้วทุกคนจะยอมปรับพฤติกรรม สอง ขึ้นชื่อว่าต้องปรับคนมักมีปฏิกิริยาต่อต้าน บางคนก็พร้อมจะเข้าใจและปรับตัวให้เหมาะสม แต่บางคนต้องใช้เวลา เพราะพฤติกรรมหลายอย่างเป็นนิสัยที่เขาเคยชินมานาน การปรับนิสัยจึงเป็นเรื่องไม่ง่าย การสอนทำให้ลูกน้องทำงานได้ดีขึ้น ทุกฝ่ายจะได้รับผลดีที่เรียกว่า Triple Win คือได้ดีทั้งต่อตัวลูกน้องเอง เพราะถ้าทำผิดอยู่อย่างนั้นก็คงจะเอาดีจากหน้าที่การงานได้ยาก พองานดีหัวหน้าก็เบาใจ ไปด้วย องค์กรก็จะได้รับผลดีไปในที่สุด ไม่ปรับปรุงในสิ่งที่ไม่ดี ผลเสียก็ตกมา แก่ทั้งสามฝ่ายเลยเช่นกัน เห็นไหมครับว่าการสอนมีผลดีกว่าแน่ๆ ดังนั้นอย่าใช้วิธีการเดิมเลยนะครับ การตำหนิมีโอกาสเสี่ยงต่อปฏิกิริยาด้านลบมากกว่าการสอนแน่นอนครับ แต่ต้องคิดเหมือนกันว่าการสอนนั้นไม่ใช่ทุกคนจะรับมันได้ง่ายๆ อย่างที่เกริ่นมาแล้ว ดังนั้นการสอนจึงต้องชัดเจนว่าสิ่งที่สอนว่าสิ่งที่สอนนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานจริงๆ และทำให้ลูกน้องเห็นถึงประเด็นนี้ด้วย นอกจากนี้ยังต้องปรับแต่งให้เหมาะสมกับลูกน้องแต่ละคน บางคนต้องลงรายละเอียดเยอะ แต่ละขั้นตอนในขณะที่บางคนเป็นแค่การชี้แนะให้เห็นว่าควรทำอย่างไร แค่นั้นก็ไปต่อได้แล้วครับ หัวหน้าจึงต้องรู้จักลูกน้องและเลือกวิธีการที่เหมาะสม แต่ละคนไม่ใช่ใช้วิธีเดียวกันกับทุกคน ก็คนไม่เหมือนกันนี่ครับ ที่สำคัญอีกก็คือ หลายพฤติกรรมที่ต้องปรับต้องใช้เวลาบ้างเหมือนกัน เพราะอะไรที่เป็นนิสัย การปรับตัวก็ต้องใช้เวลา แต่ถ้าให้เวลามีการติดตามผลกันเป็นระยะระยะ เพื่อดูว่าได้มีการปรับเปลี่ยนไปแค่ไหน ติดขัดอะไร เพื่อเป็นพี่เลี้ยงคอยชี้แนะให้กำลังใจ ในขณะเดียวกันอาจจะต้องมีเรื่องของการให้คุณให้โทษเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ถ้าหากพฤติกรรมที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงนั้น เป็นเรื่องที่ก่อผลกระทบกับส่วนรวมสูงครับ สอนให้เป็น สอนให้บ่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งเอง ทั้งลูกน้องและทั้งหัวหน้าครับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเบสิกเบสิกที่จริงๆทุกคนก็รู้ ทุกคนก็เข้าใจ แต่ว่าการที่จะเอาไปทำจริงๆเนี่ย ลงมือทำเนี่ย ค่อนข้างจะยากกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะคนไทยจะมีปัญหาเรื่องการถูกสอนเป็นอย่างมาก การสอนไม่ยากเท่ากับการถูกสอนนะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ ผ่านมาในการทำงานทั้งหมดเห็นเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ต้องปรับกันไปค่ะ ทั้งหัวหน้าและลูกน้อง เพื่อผลงานของทีมที่ดีขึ้น และผลงานขององค์กรที่ดีขึ้น ที่เรียกว่า Triple Win นั่นเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ ฝากคอมเมนต์ ถ้ามีคอมเมนต์ ใดๆที่ เห็นว่ามีอะไรที่ต้องปรับปรุงนะคะ ก็ใส่ไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามในตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ